สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมภูมิธานินครับ
เอกกิตคุณนะครับ
วันนี้มาพบกับเราสองคนในรายการ
ทอกกระดอก
ทอล์กกะ dog วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ คุณกิตติคุณ
บ้านวังแดงครับอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วครับผม
อืมนะฮะนี่บรรยากาศดีเลย
ใช่ลมเย็นๆแดดร้อนๆนะฮะ
เรามาทำอะไรกันฮะ
ครับมาเยี่ยมชมแปลงนะครับผักกาดขาวนะครับ
ครับ
ของพี่ไพโรจน์นะครับสิทธิ์พันธา
อ่าแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของตราหมาแดง
ใช่ครับ
นะครับวันนี้เราก็มานำเสนอนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างที่ใช้ในแปลงนี้
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละตัวดีกว่าครับ
เริ่มตัวแรกนะครับ
ครับผม อ่า ตัวแรกครับ
ครับปุ๋ยน้ำ
ครับ
นะครับเอิร์ธวันสิบหกสามสาม
อืม
นะครับ ตัวนี้ฉีดในช่วงแรกนะครับ คือตั้งแต่เพาะกล้านะครับไม่เกินเจ็ดวัน
ครับ
นะครับ ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ในช่วงแรกนะฮะ
ตัวนี้นะครับปุ๋ยน้ำนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับของหมาแดงของปอเคมีเทคจำกัดเนี่ยนะฮะตัวนี้
ครับผม
อันนี้คือฉีดหลังจากย้ายก้ามาแล้ว
ใช่ครับผมย้ายกล้าลงแปลงนะครับ
นะ ครับ แล้วก็ฉีดไปเพื่อให้อ่าก้าในฟื้นไหว
กล้าฟื้นไวมากเลยนะครับถ้าฉีดตัวปุ๋ยวัน
นะครับแล้วก็ อ่าได้ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของตราหมาแดงครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
สำหรับเอิร์ธวัน
ครับผม
ครับครับ
อีกตัวหนึ่ง
ครับผม
นะครับผม ตัวไทแบกนะครับ
ครับ
สินค้าพระเอกของหมาแดงนะครับไทแบกนะครับนั้นช่วยในเรื่องของโรคโรคพืชนะครับ อันนี้ป้องกันและกำจัดนะครับโรคแบคทีเรียนะครับ ในแปลงผักนะครับ
แบคทีเรียนี่จะเป็นยังไงฮะอาการมัน
ก็คือในในในส่วนของโรคเน่าเละนะครับ
ครับผม
โรคเน่าเละตัวนี้
นี่นะครับ
นะครับไทแบกนะครับ
ตัวนี้จะมีส่วนผสมของตัว
ซิงค์
ซิงค์นะครับสังกะสี
นะครับ ใช่ครับผม
ทำให้พืชเนี่ย
ครับ
สดชื่นแล้วก็เขียวไวฟื้นไว
ใช่ใช่ครับผม
นะครับ ตัวนี้นะครับฝากไว้อีกไฮแบ็กนะครับของหมาแดงนะครับ
ตัวต่อมา
ครับ
นี่นะครับ ซีกัมนะครับ เป็นสารป้องกันและกำจัดโรคพืชนะครับอันนี้ได้โรคราน้ำค้างนะครับ
ครับ ครับ
สามารถฉีดในแปลงผักได้ทุกชนิดนะฮะอันนี้เรามาเรื่องของแปลงผักกาด
อ่า
นะครับ
นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไดเมโทมอฟนะครับสูตรเกล็ดนะครับของตราหมาแดงเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้
ครับผม
อ่าป้องกันและกำจัดราน้ำค้าง
โรค ราน้ำค้างนะครับ
นะอ่านะครับยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะครับของหมาแดงสำหรับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่าเกษตรกรที่ปลูกผักนะครับวันนี้
อ่า
ตัวซีกัมนะครับของหมาแดง และตัวสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ
อ่า
อ่าตัวนี้ครับสีชมพูสวยหรู
หวานแหววนะฮะ มิลกี้พีนะครับ
ครับ
สูตรเจ็ดสิบสาม สามสี่บวกแมกนีเซียมบวกซิงค์นะฮะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยเป็ดกลิ่นน้ำนมของตาหมาแดงนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของอ่า ให้ประกาศขาวเนี่ยนะครับห่อขึ้นหัว
อ่า
นะครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็ เป็นปุ๋ย เกล็ดนะครับสีขาวนะครับอ่าเวลาเราไปใช้เนี่ยก็คือละลายน้ำดีไม่มีตะกอน
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
ไม่นอนก้น
ใช
นะครับไม่ตก่ค้างแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็อีกคุณสมบัติเด่นก็คือ
นะ
หอมนม
เป็นกลิ่นน้ำนมเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับของแท้นะฮะนี่
อ่า
ต้องตามหมาแดงนะครับมิลกี้พี
นะครับมิวกี้พีตาหมาแดงนะครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับของตราหมาแดง
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับในรายการ ทอล์กกับด็อกสวัสดีคร
ทอกกะดอก สวัสดีครัับ
บ